ตอนแรกเหยื่อได้ผลตอบแทนจริง ๆ นะทำให้ทุกคนเชื่อสนิท เอาเงินไปโยนให้หมดทีละ 5-10 ล้าน รวม ๆ แล้วพุ่งไป 195 ล้านบาทจาก 17 ราย บางแหล่งบอกยอดรวมอาจทะลุ 400 ล้านถ้านับหนี้เพื่อนเก่าๆ กลิ่นตุๆเริ่มโผล่ต้นปี 2568 จากกพเป็นต้นมา นานาเริ่มหยุดจ่าย บอกว่าบัญชีโดนรัฐอายัด แล้วโยนเช็คเงินสดมาให้ แต่เด้งหมด สลิปโอนเงินปลอม เอกสารโอนหุ้นปลอม แบบทำละเอียดยิบ เริ่มถูกเปิดโปง ผู้เสียหายเช็คข้อมูล ปรากฏว่าธุรกิจไม่มีจริงเลยสักอัน มันคือแชร์ลูกโซ่ชัดๆ เอาเงินคนใหม่มาจ่ายคนเก่า สุดท้ายเหยื่อรวมตัวแจ้งความกก4 บก.ปส ปราบปรามอาชญากรรมเศรษฐกิจ ตำรวจเลยออกหมายจับศาลอาญาฐานฉ้อโกงทรัพย์ บวก พ.ร.ก.กู้ยืมเงินที่เป็นการฉ้อโกงประชาชน โทษหนักจับกุมได้ 10 ปีต่อกระทง ถ้าผิดหลายกระทงคือ อื้อซ่า